สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่าชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับสองหัวข้อสองคนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางสถานการณ์นะคะ อาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่อง ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Main Energy นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดู Main Energy หนึ่งใบนะคะ ขอดู Main Energy หนึ่งใบค่ะ Main Energy ได้เป็นไพ่ The Moon ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวราศีมีน ลัคนามีนก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่ามีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ไม่คุณก็เขา ไม่คุณชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ก็อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณที่รู้สึกว่าไม่สบายใจ เออ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เห็นกันอ่ะ เออ ไม่เห็นกัน ไม่เจอกัน รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกอยากรู้อยากเห็น รู้สึกเป็นห่วง รู้สึกแบบคุณและเขาอาจจะแบบ เขาเรียกว่า โดนปิดกั้นบางอย่าง เออ โดนปิดกั้นบางอย่างนะคะ อา อาจจะโดนปิดกั้นทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรือคุณอาจจะไม่แน่ใจนักนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วจริงๆหรือเปล่า เออ อาจจะเป็นความรู้สึกนี้ก็ได้นะคะที่เราไม่แน่ใจเราถามตัวเองอะค่ะว่า เอ้ย ความสัมพันธ์นี้มัน มันจบจริงๆแล้วหรอ อะไรประมาณนี้ คือแบบไม่ค่อยจะอยากจะ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยอยากจะยอมรับความจริงสักเท่าไหร่ว่า โอเค มันก็ได้จบลงไปแล้ว เหมือน เหมือนฝันนะคะ เหมือนฝัน มันเหมือนกับเพิ่งเมื่อวานเองอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น main energy นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันก่อนนะคะ ขอดูความรู้สึกความคิดความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับคนรักเก่าของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Fool นะคะ อ่า ไม่ใช่ King Queen ถือเหรียญนะคะ ไม่จะบอกว่า King ถือเหรียญไม่ใช่นะ Queen ถือเหรียญนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่ Hangman นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะนะคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังไม่ลืมเขาหรอก แต่ตัวคุณพยายามที่จะ move on นะคะ มีไพ่ The Fool เข้ามาแบบนี้ ตัวคุณพยายามที่จะ move on พยายามที่จะเดินไปข้างหน้า ไม่รู้แหละค่ะว่าจะลืมได้หรือไม่ได้ แต่มันจำเป็นที่จะต้องลืม แต่ลึกๆแล้วภายในจิตใจนะคะ คุณยังมีความคิดถึงนะคะ คิดถึงค่ะ แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ไพ่ Justice ออกมาบอกว่าคุณยอมรับความจริงแล้วล่ะค่ะว่า มันคงได้เท่านี้ มันคงจบลงไปแล้วจริงๆ แต่ในใจรู้สึกลึกๆอะค่ะ ถาม มัน มันยังมีความมั่นคง มันยังมีความคิดถึง มันยัง move on ไม่ได้ ในใจมัน move on ไม่ได้นะคะ แต่ในความเป็นจริง การกระทำอะไรก็ตาม มันจำ จำเป็นที่จะต้อง move on แล้วเท่านั้นเอง แต่ในใจลึกๆนะคะ คุณ คุณยังคิดถึงอยู่ คุณยัง move on จากเขาไม่ได้ คุณยังมีความรักความมั่นคงให้กับเขาอยู่เต็มหัวใจนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของเขานะคะ นึกถึงเขาคนนั้น นึกถึงหน้าเขานะคะ ความรู้ คน คนที่คุณคิดถึงอ่ะ คนรักเก่าของคุณอ่ะ ที่คุณคิดถึง นึกถึงหน้าเขานะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณค่ะ ความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าที่คุณคิดถึงคนนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็ดนะคะ สามไม้เท้าค่ะ สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่หกเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่า เขา ก็ move on เช่นเดียวกัน พยายามที่จะ move on นะคะ อืม พยายามที่จะ move on พยายามที่จะมองอนาคตไปข้างหน้า อืม พยายามจะไปข้างหน้าค่ะพยคือเข้าใจยอมรับว่ามันต้องจบ อืม แต่ตัวเขานะคะ ก็มีความพยายามเช่นเดียวกัน ถามว่าตัดใจจากเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ก็ไม่ ยังมีความคิดถึงอยู่ เหมือนเช่นกับตัวเราที่คิดถึงเขานะคะ แต่ เขานะคะ ยังอยากที่จะกลับมา เออ คุณและเขาอ่ะมี คือมัน มันมีความไม่แน่ใจอยู่ทั้งสองคน คุณ ก็คิดถึงแต่พยายาม move on เขาก็คิดถึง พยายาม move on เช่นเดียวกัน แต่ในใจลึกๆ เขาอยากจะ ขอโอกาส อืม คุณพยายามนะ คุณพยายาม move on คุณคิดถึง แต่คุณไม่ทำอะไรไง คุณอยู่นิ่งมากนะคะ นิ่งมากนะ แต่ตัวเขาอะค่ะ พยายาม พยายามที่จะแบบ เขาเรียกว่าคิดอยู่ว่า จะกลับไปขอโอกาสดีไหม จะกลับมาขอโอกาสคุณดีไหม นะคะ เพราะว่าไมรู้สึกว่าตัวเขาอะค่ะ ยังรอ ยังรออยู่อะ ยัง ยังแอบมีความหวังลึกๆเล็กๆว่า เมื่อเขา กลับไปขอโอกาส แล้วคุณจะให้โอกาสเขา นะคะ อืม อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ นะคะ มาคิดว่า main energy ที่เป็นไพ่ The Moon ใบเนี้ย น่าจะเป็นความคิดและความรู้สึกของคุณทั้งคู่มากกว่า ที่เหมือนกับยัง ยังคิดถึงกันและกัน ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอายังไง เออ จะกลับมาดี หรือจะ move on ดี อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอดูเอาคำนะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักเก่า ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า เอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ Judgment นะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Star ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะในอนาคต คือคุณทั้งคู่คิดถึงกันขนาดเนี้ย คุณทั้งคู่ยังลืมกันไม่ได้ ในอนาคตนะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าตัวเราและตัวเขายังไม่สามารถที่จะลืมกันได้ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ มีความหวังกลับมาสร้างความสัมพันธ์ กลับมาขอโอกาส ที่จะมีกันและกันอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสกลับมานะคะ ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นคุณที่ทักเขาไปก่อน หรือว่าเขาจะทักคุณมาก่อน เมื่อถึงเวลานั้น เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เมื่อถึงเวลาที่เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเมื่อถึงเวลา เออ จักรวาลนะคะ โชคชะตาจะหมุนวนนะคะ ให้คนทั้งคู่หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ outcome นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ หกไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบค่ะ และเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ไพ่ทาโร่แนะนำว่าก็ในเมื่อคุณและเขาอะมีความมั่นคงให้แก่กันขนาดเนี้ย เออ มีความมั่นคงให้แก่กันขนาดนี้ แล้วบางคนเลิกกันไปนานแล้วอะ แต่ยังฝันถึงกัน ยังคิดถึงกัน ยังมีความมั่นคงให้แก่กันอยู่ ใครเข้ามาก็ไม่ใช่ ใครเข้ามาก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณทั้งคู่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่มีใคร ก็อย่าอยู่นิ่ง อย่านิ่งดูดายอะค่ะ อืม ถ้าคิดถึงกันขนาดนี้ก็กลับไปเถอะ ก็กลับไปคุยกันเถอะนะคะ ก็กลับไปรักกัน กลับไปให้โอกาส กลับไป เขาเรียกว่า อ่า กลับไปมีกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ